สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดสำหรับคลิปนี้ เราจะมาพูดถึง เรื่องคดีของน้องชมพู่กันนะคะ ล่าสุด ทนายไพศาล ได้ออกมาไลฟ์สด ลงในช่อง ทนายไพศาลช่วยด้วย โดยทนายไพศาลก็ได้มีการพูดว่า วันนี้จะมาพูดคุยความคืบหน้าทางคดี ของน้องชมพู่กันนะครับ ซึ่งก็ตามที่ทราบในข่าว ก็จะมีการจับกลุ่มเร็วๆนี้ ตามที่ผบ.ตร.ท่านได้แจ้งไว้ ในเดือนมิถุนายนคิดว่าไม่เกินนี้ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีการดำเนินการอยู่ ในหลายภาคส่วนและมีการประสานงานกัน ส่วนวันนั้น ระบุเป็นที่แน่นอนอย่างไม่ได้ ทนายไพศาลบอกว่าอยากให้ทุกคน ที่อยากเห็นหน้าคนร้าย ที่อยากจะหาความยุติธรรมให้กับน้องชมพู่ คิดว่าไม่นานก็คงจะได้เห็นนะครับ ทนายก็มีเรื่องที่จะออกมาชี้แจงไม่หลายเรื่อง เรื่องแรกก็คือ เรื่องที่มีการข่มขู่พยาน ซึ่งการข่มขู่พยานนั้น ทนายยืนยันได้ว่า เป็นเรื่องจริง มีการข่มขู่และมีการคุกคาม ด้วยวิธีการหลายๆรูปแบบ ซึ่งจริงๆแล้ว ผมก็ไม่ทราบหรอกนะว่าคนร้ายนั้นเป็นใคร แต่ถ้าคนร้ายคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ฉลาดพอ ก็ขอให้หยุดพฤติกรรมนี้ซะ เพราะมันจะไม่เป็นผลดีต่อตัวคุณ คุณอาจจะถูกคัดค้านการประกันตัวได้นะครับ เพราะเป็นการคุกคามข่มขู่พยาน ทนายยังไม่ได้ระบุนะครับว่า คนร้ายเป็นใคร อันนี้เราไม่สามารถจะชี้ถูกชี้ผิดให้ใครได้ ให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ที่จะเป็นผู้แถลง ซึ่งผบ.ตร.จะแถลงเอง ในส่วนของทนายก็มีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐาน ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคดีบางส่วน เพื่อช่วยเจ้าหน้าที่ ถ้าเจ้าหน้าที่ร้องขอมา อันนี้ก็ต้องแจ้งก่อน เพราะทนายไพศาลบอกว่าตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นเลยครับ เพราะว่าสิ่งที่ทนายรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ คือมันเกิดเรื่องการตายของเด็กคนหนึ่งขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในหมู่บ้านกกอก ซึ่งชาวบ้าน ก็ได้ ใช้ชีวิตตามปกติ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อ หรือว่าการพลั้งพลาด พลั้งเผลอหรือพลั้งมือ หรือเป็นเรื่องความเชื่อทางไสยศาสตร์ หรือเป็นเรื่องการแก้แค้นกัน หรือเป็นการแย่งชิงสิ่งใดอะไรบางอย่าง ซึ่งอันนี้ทนายก็ตอบไม่ได้ เพราะเป็นเพียงข้อสันนิษฐาน จนทำให้เกิดเด็กคนหนึ่งนั้นเสียชีวิต และการเสียชีวิตของเด็กคนนี้ เป็นที่น่าสงสัย ซึ่งน้องก็ไปเสียชีวิต บนภูเขาเหล็กไฟ ซึ่งส่วนนี้ ในความเห็นของตัวผมเอง ผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่เด็กจะขึ้นไปเอง ซึ่งจริงๆแล้ว ตามหลักฐานพยานต่างๆที่ได้มา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่ และส่วนที่เราได้รับรู้มา ก็ต้องบอกว่า มันเป็นฆาตกรรมอำพราง คือมีการเคลื่อนย้ายและซ่อนเร้น ของศพ ซึ่งการกระทำแบบนี้ เป็นการกระทำโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ซึ่งผมเชื่อว่า สิ่งที่คนร้ายจะได้รับ ก็เป็นข้อหาหนัก ถึงโทษประหารชีวิต เหนืออื่นใดที่เจ้าหน้าที่ ได้เคยออกมาบอกว่า ถ้าคนร้าย รับการทำความผิด ให้เข้ามอบตัว และเรายังไม่รู้นะว่าเป็นใคร นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ก็ยังไม่มีใคร ที่เข้ามามอบตัว ใดๆ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อจะสืบหาพยานหลักฐาน นำพยานมาสอบสวน มาให้การในข้อเท็จจริงในวันที่เกิดเหตุ ซึ่งมีพยานหลายปากที่ให้การสอดคล้องกัน แต่พยานบางคนก็ให้การเป็นปรปักษ์กันเอง ถ้านายคิดว่า เรื่องนี้ทางตำรวจ ทำงานอย่างรอบคอบ สำนวนก็น่าจะรัดกุมมากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้เชื่อว่าคนร้ายมีการตะเตรียม การเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งคดีนี้ก็ใช้เวลา มาปีกว่าแล้ว ก็ยังไม่สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ แต่ก็ใกล้เวลาแล้วไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้นะครับ น่าจะได้ข้อสรุป และเราจะได้เห็นหน้าตาคนร้าย เรามาต่อกันที่ทางฝั่งทนายนิทัศน์กันนะคะ ทนายนิทัศน์ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า แผนอำมหิต กับ7 นาที ข่าวค่อนข้างชัวร์ ลอยมาตามอากาศจากกกอกผ่านมากรุงเทพลงใต้สู่ภูเก็ต เวลานี้มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลกำลังใช้อำนาจเงิน ควานหาพยาน เป็นคนในสองหมู่บ้าน เพื่อให้พยานดังกล่าว ออกมายืนยันว่า เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 63 เห็นชายวัยกลางคน ในช่วงเวลาประมาณ 9:30 น.ขี่รถจักรยานยนต์ ขับตรงมายังบ้านสามหลัง หลังจากนั้นสังเกตเห็นชายดังกล่าว มีพฤติกรรมดังนี้ 1. รีบจอดรถซ่อนไว้ข้างๆบ้านหลังหนึ่งของสามหลัง แล้วเดินหันซ้ายหันขวา ไปยังเด็กน้อยผู้น่าสงสาร แล้วรีบอุ้มเด็กน้อย เดินหายลับไป ยังซอยบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมีชายสองคน จอดมอเตอร์ไซค์รออยู่ พร้อมกับส่งเด็กน้อยผู้น่าสงสาร ให้กับชายคนที่นั่งซ้อนท้าย แล้วชายคนนั้นอุ้มเด็กน้อยให้นั่ง ตรงกลาง รีบขับออกไปจากหมู่บ้าน หรือเหตุผลที่ 2 รีบจอดรถซ่อนไว้ข้างๆบ้านหลังหนึ่งของสามหลัง แล้วหันซ้ายหันขวา ตรงไปยังเด็กน้อยผู้น่าสงสาร แล้วรีบอุ้ม เด็กน้อย ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วขับไปทางสวนยางด้านหลังบ้าน ไม่ทราบว่าอุ้มไปไหน เข้าใจว่าคงเอาเด็กไปขังไว้ที่ใดที่หนึ่ง แล้วรีบขับรถกลับมาบ้าน ไปที่วัด ถ้าเป็นเหตุผลนี้ ก็จะมีพยานเห็นว่าพบชายวัยกลางคนที่สวนยาง แถมโดนข่มขู่ซึ่งสอดคล้องกับแผนที่ปล่อยออกมา แต่แผนหนึ่งหรือแผนสอง เวลาทั้งหมดที่ชายวัยกลางคน ใช้ไป ก็ไม่น่าเกิน10 นาที เข้าข้อสงสัย เวลาที่หายไป7 นาที ปัญหาไม่ว่าจะแผนหนึ่งหรือแผนสอง ยังไม่มีใครกล้ารับงานนี้ เพราะรู้ว่ามันอันตรายเกินไป ที่จะปรักปรำชายวัยกลางคน และไม่มีเหตุผลใด ที่พยานจะโผล่มาเวลานี้ นอกจากปล่อยข่าวออกไปเรื่อยๆ ให้คนคล้องตามว่า เหตุที่พยานไม่ปรากฏตัวก่อนหน้านี้เพราะถูกข่มขู่ และรับเงินค่าปิดปาก ซึ่งตรงกับที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่า มีการไปข่มขู่พยาน มีการให้สินบนพยาน ทั้งบ้านทั้งรถ ทั้งเงินสด ซึ่งไร้สาระสิ้นดี 500,000 บาท ไม่ใช่ 500,000 กีบ เวลานี้ประมูลกันไปถึงราคานี้แล้ว พร้อมสู้ถึง 1 ล้านบาท คิดว่าอีกไม่นานคงมีคนใจถึง ยอมเป็นพยานเท็จ เพราะคิดไปคิดมาดีกว่าไปเดินส่งลูกอม เพราะโทษพยานเท็จ มันเบากว่าโทษนั้น ถามว่า ถ้าพยานเกิดขึ้นในเวลานี้ หมาตาจะเชื่อพยานปากนี้ไหม เชื่อแน่นอน เพราะเข้าทางเขาพอดี แต่ศาลจะเชื่อหรือไม่ ก็เป็นเรื่องของศาล จับไว้ก่อน แถมค้านประกัน ตามแผนงานที่ปล่อยออกมาแล้ว ไปข่มขู่พยาน จะค้านประกัน ดังนั้น ถ้าเข้าทางแผนนี้ ลุงนรกมาเยือนถึงหน้าบ้าน ล้างซวยร้อยวัดก็ช่วยไม่ได้ งั้นใครจะช่วยลุงได้ และจะช่วยได้อย่างไร อันนี้ทนายตอบไม่ถูก เพราะคนที่จ้องล้มลุง คงมีอำนาจไม่เบา ถึงยื้อคดีมาได้ทุกวันนี้ ส่วนทนายที่เป็นแค่ทนายนักวิเคราะห์ข่าว ไม่ใช่ทนายของลุง ต้องให้ลุงหาทางช่วยเหลือตนเอง เพราะช่วงนี้ทนายถูกใครไม่รู้ มาต่อว่าด่าทอ ทำลายน้ำใจ ไปเสือกเรื่องลุงเขาทำไม โอ้ยคำด่าสารพัด จนเกือบถอดใจ แต่ว่าวันนี้ถูกปลุกขึ้นมาให้ช่วยลุงอีก ให้เขาไปหาคนอื่นช่วยเขียน เขาก็ไม่ยอม เพราะเขาไม่ไว้ใจ แถม ยอทนายว่า ทนายเขียนเก่งมาก ทำให้ทนายเคลิ้ม ตามไปชั่วขณะหลงกล ต้องมาเขียนให้เขา เอาเป็นว่าถ้าเขาทำสำเร็จ ลุงขายบ้านขายรถ ขายลูก ขายเมีย ไม่พอค่าประกันตัว และค่าทนายแน่นอน เงินประกันตัว น่าจะใกล้ 1 ล้านบาท ปกติ 500,000 บาท แต่คดีนี้เป็นคดีดัง ผู้ต้องหามีพฤติกรรมไปข่มขู่พยาน ตามข่าวปล่อย แถมเป็นผู้มีอิทธิพล งั้นต้องประกันตัวสูงหน่อย แค่1 ล้านบาทเท่านั้น นี่ไม่นับรวมค่าทนายความ อีกบานทาโร แถมต้องต่อสู้คดีในศาลขั้นต้นอีกหลายปี ศาลอุทธรณ์อีกหลายปี ดีไม่ดีไปถึงศาลฎีกา เรียกว่าถ้าใครไม่เคยเป็นผู้ต้องหา ไม่รู้ว่านรกบนดินเป็นอย่างไร นี่ไม่ใช่เกมเล่นหมากรุก เล่นแพ้แก้มือได้ อย่างมาก เงินพนัก ก็ไม่กี่ร้อยบาท แต่เกมนี้ ถึงไม่แพ้ก็หมดตูด แต่ถ้าแพ้นอนคุกหลวงฟรี ลดโทษไปลดโทษมาไม่ต่ำกว่า10 ปีขึ้นไป เมื่อออกจากคุก กลายเป็นไอ้ขี้คุก ฆ่าหลานตัวเอง ไม่มี FC ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออีกแล้ว ชิบหาย ยิ่งกว่าไฟไหม้บ้าน100 ครั้งเสียอีก ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล พุธที่ 26 พฤษภาคม 2564 วันวิสาขบูชา